เออ
ใช่
คือดู
เลด
ครับ
จากฟอร์มแต่ละทีมเนี่ยคือเดาไว้ก่อนแล้วตั้งแต่ต้นรายการแล้วคือเสมอทุกคู่ต้องรอชมกันว่าจะจริงไหมอัน
ไลน์
เลนไลน์ชนะเหรอ
นี้ มีสิทธิ์เสมอกันทุกคู่จริงๆนะอย่างที่เห็นว่าฟอร์มแต่ละทีมตอนนี้เนี่ยเดือดมากซึ่งตอนนี้ที่เห็นครับคู่ที่สองคู่แรกนี่จบไปแล้วหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
แจ็คกี้เก้าเอ็มเอ็นฮาร์ด
คู่ที่สองตอนนี้เดดไลน์มาหนึ่งศูนย์แล้วต้องรอดูว่า
โอ้โห กระตุกจัดเป็นที่กูปะเนี่ย
คู่ที่สอง
หนึ่งเปลี่ยนสายเน็ตก่อน
ไม่พี่เป็นเป็นที่ของเขาพี่
ใช่เหรอมึงก็เป็นเหรอ
ใช่ใช่เป็นที่ของเขาพี่
ตอน นี้เนี่ยทางด้านของดูไว้จะทำได้ไหมฮะในการที่จะเอาแต้มหนึ่งแต้มกลับ
แจ็คกี้เก้าอาร์โอนาวแจ็คกี้เก้าอาร์โอนาว
แทงไปก่อนโดนแทงไปก่อน แต่เก็บได้ซะงั้นนะ
โอ้
โอ้โฮ
เอ้า
ผมก็เชียร์ผมก็คนเชียร์
เบอร์เกอร์ตรงนี้ ไวมากครับ
เจ เอ เค นะแต่แปลกใจคนที่แซะคุณไม่ดู
ไวจัด
โอ้
ตารางเหรอว่าเจเคเขาไม่ได้แข่งวันนี้
ฮะของมือมือเอ่อเขาเรียกว่ามีมือปืนยิง cover ให้ครับทางด้านของเบอร์เกอร์ฮะได้ตัดให้
ตัดแต่จะแซะอย่างเดียวอ้าว
ทางด้านของบิลลี่ฮะเมื่อกี้ที่จะวิ่งบริเวณเอ่อไป
เอาใจเย็นน้อง
อะไรกันครับเนี่ย
บริเวณกล่อง airdrop เนี่ยโดนยิงล้มลงไปก่อนแต่ไม่ได้มีคนเก็บ
ซื้อมาก็เอาเลย
และมีมือปืนยิง cover ให้ทำให้ในจังหวะเก็บ airdrop มันง่ายอะเนี่ยอย่างที่เห็นครับว่าเลดี้ฮะยิง cover ให้ตลอดครับคุณผู้ชมถอยกลับมาตรงนี้ทางด้านของจอห์นนี่ดูไว้ครับพยายามที่จะกะไล่เก็บกล่องแคปซูลไปก่อนนะต้องซ่อมทรัพยากรในช่วงเกมแรกครับคุณผู้ชมทางด้านของดูไว้ตอนนี้
แต่เวลาอัปเดตกดลืมๆอะบึ้มๆเลยอะ
โจนันโจนัสลีอ่ะ
ว่า ทาง Airdrop นี้เสียไปครับ คล้าย ๆ กับเกมที่แล้วครับ
โจนัสลีโจนัน
ที่ Airdrop ของดูไว้เนี่ย
โจ
ซี่
โจ
ไม่สามารถเก็บได้ครับ แล้วเป็นทางเบอร์เกอร์ของทาง Redline ที่เก็บไปได้ก่อน
อยากตั้งชื่อยากๆด้วยนะ
แต่ต้องมารอดูเลยครับว่าในจังหวะ fight ในจังหวะบวกอะไรยังไงตรงนี้เนี่ย ดูไว้จะสามารถพลิกกลับมาได้ไหมครับ แล้วตรงนี้ดูไว้อย่างที่บอกครับต้องพยายามซ่อมทรัพยากรอยู่แล้วบิลลี่กับอินดี้โยคะยังไงมื
โอ้โห
โอ้โห
อมาเชทั้งสองคน
เลย
โดนสับอยู่โดนสับอยู่
โอ้
ไอ้เฮียสับเป็นหมูเลยไอ้สัตว์
และปั๊มพยายามจะปั๊มขึ้นมาพยายามจะปั๊มขึ้นมาเรียบร้อยไม่ได้
โอ้
จะซ้ำร้อยนะอัน
ฮะ
ใช่ครับเช่นเดียวกับโจนัสลีไปปิดกับสก๊อตมาตรงกลางเนี่ยแป๊บเดียวนะเดือด
นี้ โจนัสลี
โอ้ย
แล้วจะเป็นทางด้านของเกียร์ครับไปเอาคิวมาก่อนไปจัมโบ้โดนคิวป่ายไล่มาตรงนี้ทางด้านของบนเรือพยายามที่จะไล่ต่อยสกัดให้เพื่อนในขณะเดียวกันทางด้านของเกียร์โดนยิงล้มลงมาฮะแล้วพรทัพพยายามเอาไปฉลามไล่มายังไงตรงนี้ครับมาเชเบิร์ดมาเป็นบีทูไปเก็บพรทัพมาได้ตรงนี้มาเชมาไล่เบิร์ดกันแต่ตอนนี้ทางด้านของเปรมชัยโดนสับมาจากโจนัสลีอีกยังไงต้องถอยกลับไปก่อนเกียร์พยายามที่จะเอาไล่มาแต่ตอนนี้มือปืนยิงขัดไปก่อนเกียร์ไม่ได้เล่นแน่นอนตอนนี้ไหนเก็บมาแล้วโจนัสลีฮะบนเรือตรงไหนโดนเก็บมาอีกแล้วเป็นไนท์เก็บโบอิงมาโอ้โหสับมาจากไหนเนี่ยมันคิวเก็บเกียร์มาอีก
โอ้โห เล่นอย่างโหดไฟอย่างโหดไอ้เฮีย เลดไลน์ไฟอย่างตึง โอ้และขี่เพื่อนไปเลยอะ และโดนขี่ไปเลยอะเก็บเกียร์เก็บหลงเลยไหมฮะ
โอ้ย
จากที่มันคิวไม้ตรงนี้บุษบไล่มาเบิ้ลมาไหมยังไงตรงนี้แล้วเบิ้ลมาอีกไหมโอ้โหบอกเลยว่าสับ
และเก็บ เก็บอาหลงไปเลยไหมครับผมตรงนี้โอ้โ
โอ้โห
แหลกสับเดียวสับดา
ห
นี่ที่เห็นมีแต่คิวฟีดมาเชงนั้นเลยนะ
ได้มันยิงเดียวกันกับโทนี่มาได้ในขณะเดียวกันโจนัส
ใช่
ครับเนี่ย
ลีดิ่งไปเอาธง
เออ
มา
แล้วโอ้
เลดไลน์มาเช
เชเขาคมจริงๆนะ
โห
อย่างโห
โอ้และเปิดไฟมาค่อนข้างดีเลยครับสำหรับเรดไลน์ตรงนี้แล้วเหมือนจะได้ธงไปก่อนแล้วไนท์ไปเก็บอาเฉินมาอีกแล้วครับวันนี้โอ้โห
ด เอาแล้วยืนอย่างนี้โอเคปล่อยหลังเขาตายไปละ
ไอ้มาเชคมจริงนะเนี่ย
มาเชของเขา โอ้โหเปิดมาได้ดีเลย
สุดๆต้นเกมมา ต้นเกมมาเชเลสไลน์สุดๆเลยฮะคุณผู้ชมสังเกตไฟเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นมาเชเต้ฮะที่ปิดคิวไปแล้วลีโอครับไปได้ของอันหลงมาอีกหนึ่งคิวครับตอนนี้ทางด้าน
ใช่ฮะโอ้โหแล้วคุณตีหายไปไหนครับวันนี้ครับคุณบิลลี่ครับวัน
อืม
ของไว้หายถึงสามคนด้วยกันต้องวินเกมกันด่วนนะคุณผู้ชม
นี้ คุณบิลลี่มาพากย์แทนคุณตีใช่ไหมวันนี้
แต่ครับผมว่าคุณบิลลี่น่าจะมาแทนนะ
ใช่เลยครับวันนี้ผมโอ
Damage ได้
แม่
เคฮะ
ค่อนข้างจัดเลยครับสำหรับ Redline ครับ
เป็นไงบ้างครับคุณบิลลี่
แล้ว damage ในลูกเมื่อกี้นี่ทำให้ดูไว้หายไปหลายคนเลยครับแล้วทำให้สามารถได้ธงมาได้อีกครับใน
โอ้ยช่วงนี้ ต้องบอกว่า ทุเรียนนี่ขายไม่ค่อยออกเลยครับช่วงนี้อากาศมันยิ่งเข้าสู่หน้าร้อน
เอาแล้วทำอะไรครับเนี่ยเลด
นาที
นะครับเนี่ย
ไลน์
แล้วก็เจ็ด นาทีครับ กำลังจะเข้า เจ็ด นาที Airdrop ลูกกำลังจะลงหรือเปล่า ยังไงครับ อาจจะมีการเก็บ Airdrop อีกลูกครับ
นี่ได้ regroup แล้วนะครับอันนี้ดูไว้
ในขณะเดียวกัน Redline ตรงนี้ก็เฝ้าธงของดูไว้เลยอะ
อืมเฝ้าเลยครับคุณผู้ชมและมาแล้วครับทางด้านของเอสครับพยายามเอาบัตรฉลามได้แทงให้แต่ว่าเบอร์เกอร์ฮะคนดีคนเดิมครับตอนนี้ฮะใส่หมวกกันน็อกกางเกงเขียวของเขายืนเก็บอย่างชิวๆแล้วได้มา
อื้อ
ได้ดับสองลูกเลยว่ะ
ฮะในลูกเจ็ดนาทีฮะลูกที่
โอ้โห airdrop สอง
ฮือ
สองครับคุณผู้ชม
ลูก
อิ่มอิ่มเลยว่ะ
ทางด้านเรดไลน์ตอนนี้ทรัพยากรเหลือแน่ๆฮะ
อิ่มอิ่มเลยว่ะ
โอ้โฮ และเป็นลีโอไปเก็บพรทับมา แล้วจัมโบ้ไปเก็บโทนี่มาเฉยเลย แล้วเหมือนอย่างงี้จะสามารถเก็บธง เอ ได้อีกรอบหรือเปล่าสำหรับโจนาสลีตรง
มาอีก
อ้าวแล้วเก็บธง
นี้โจนาสลีพยายาม
แล้วฮะ
แล้วครับพี่ตอนนี้คุณพี่แจ็คครับก็เก็บธงแล้วตอนนี้
จะเก็บธงอยู่ยังนัวๆกันอยู่ที่หน้าธงแล้ววิ่งมาแล้วสำหรับบางเคนถีบขึ้นมาแล้วจ้วง
เอา เอาแล้วโดนปาดไปฮะ
แล้วยังไงบางเทนแม
ไปเลยโอ้โฮตัดไปก่อนนะไม่สามารถเก็บธงต่อได้ฮะโจนาสลีตรงนี้แล้วลีโอไปเก็บโบอิ้งมาเหมือนกันอาร์ดี้พยายามจะเก็บธงต่อแล้วยังไงลีโอเก็บสก๊อตมาได้ตรงนี้มีใครไปตัดอาร์ดี้มาหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยหรือเปล่ายังไงตรงนี้ต้อง
่
cancel ออกมาก่อนสำหรับอาร์ดี้ฮะและลีโอวิ่งวนๆวิ่งวนๆเจอกับจอนนี่ฮะแล้วปาดไปเก็บไปได้ฮะสำหรับลีโออาร์ดี้ต้องวิ่งออกมาก่อนยังไงฮะตรงนี้อันหลงพยายามจะสับอยู่อินดี้โอครับไปเก็บบนเรือมาและ
เอ้ย โอ้ย
โอ้โหไฟโหดจริงๆเลยฮะฝั่งดูไว้รอบนี้ครับมาแก้หมดเลยฮะวันนี้เอาแล้วตาย
สับมาอย่างนี้สับมาอย่างนี้แล้วบุญอ่าลีโอครับลีโอเก็บธงอยู่ ลีโอเก็บ ธงอยู่ ยังไงมีหรือเปล่าและ
เอ้ย
ฮะ
เรียบร้อยตัดไปโดยแวนนะโอ้โหเลนไลน์รอบนี้เหมือนจะไม่ได้หรือเปล่ายังไงมีตัวปืนยิงให้อยู่แทงมาอยู่โดยแวนและปืนยิงตัดมาให้อยู่อย่างนี้ยังไงยังไง
โอ้โหแล้ว
ยังไงยังเหมือน
และหลอดมันขึ้นมา
แล้ว
จะทัน
จะ
ครึ่ง
แบบ
นะครับ
แล้วมันครึ่งแล้ว
จะได้ด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ย
เหมือนจะ
โอ้โหยื้อจนได้นะครับโอ้
กูจะรั่ว
ได้หรือเปล่า
โห
ได้ด้วยอ่ะเหี้ย
แทงออกไปแต่มันไม่ทันโอ้โห
โอ้โหต้องบอกว่าในจังหวะเมื่อกี้มือปืนนะเขาแม่นมาดีครับคุณผู้ชมยิงทางด้านของดูไว้ลงอ่าล้มลงไปเลยแล้วทำให้จังหวะเก็บธงได้มางามๆแล้วตรงนี้แล้วเป็นแวนนะพยายามที่จะวิ่งฝืนๆอยู่และหวดกันไหนกันมาแต่แผงหน้าตรงนี้ทางด้านของดูไว้โดยดีเจ
ปืนจริงๆครับปืนเขานี่หืม แล้วเหมือนดูไว้จะสวนเลยนะครับเนี่ยตอนนี้
โอ้โหแล้ว
พยายามจะเบิ้ลก็มาแล้วยังไงตรงนี้พยายามเคลียร์ไปก่อนงามๆจากเกียร์ฮะควงมาแต่ไกลแล้วเหวี่ยงเข้ามาหัวเดียวเลยตรงนี้หายมาคุณผู้ชมเดือดจัดสายมือขึ้นมาเป็นทางด้านของเปรมชัยครับพยายามที่เก็บธงเพื่อให้แต้มตอนนี้มันทันอยู่ยังไงถ้าได้มายังมีโอกาสที่จะเก็บธง
โอ้โหแล้วเกียร์ตีออกไปเกียร์เอาไปเลยฮะ แล้วตีไปอีกเลย
เอ เพื่อจะเสมอจะได้ไหมแต่
โอ้โห
แล้วเปรมชัยโดนแอนิเมชันไปโดยบาสเตียนะโอ้โหแล้วจอห์น
แอนิเมชันตรงนี้มาจากบาสเตียนปิดมาแล้วครับโอ้
โอ้แล้ว
นี่
ผมจริงๆ
ห่างสิบ
ดูไว้
ครับจังหวะนี้
แต้มในห้า นาทีแรกอย่างงี้ค่อนข้างหยาบเลยนะสำหรับดูไว้เดอะเลเจนด์นะตรงนี้ต้องมารอดูเลยครับว่าจะแก้เกมยังไงแล้วเป็นโจนาสลีที่ไปเก็บพรทับมาได้เหมือนกันแล้วโทนี่ตรงนี้ต้องควักมาเชออกมาก่อนแล้ววิ่งออกมาแต่โดนโบอิ้งต่อยตัดอยู่ยังไงจะวนกลับไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าแล้วเป็นอาหลงครับที่ไปเก็บแวนมาเฉยเลยแล้วแวนนะครับไปเก็บจัมโบ้มาและยังไง
ยากแล้วนะหลังจากนี้เนี่ย
ผลทรัพยากรน้อยจัดเลยตอนนี้
ตรงนี้ และบิลลี่พยายามจะเก็บธงอยู่และเกียร์ไปเก็บ บี ทู มาได้เหมือนกันนะครับไม่รู้จะไปไปเหวี่ยงไม้อยู่ตรงไหนแต่เหมือนจะเก็บมาได้และ
กับเวลาอีกห้านาทีนะคุณทาก้า
จริงครับคุณพี่แจ็คเพราะว่าโอ้โห
ตรงนี้กลายเป็นเลดไลน์ลีโอไปเก็บธงมาอีกฮะ
deadline เขาได้ไปถึงสองอันเลยนะครับใน airdrop เนี่ย
โอ
ใช่ครั้บโอ้โหแล้วเก็บ
จะได้ไหม
ทรัพยากรดูไว้เป็น
ธง
ถ้า
ต่อ
ต่อ
ได้ขึ้น
ครับเนี่ย
เลยครับแม
มานะแต้มมันฉีกอย่างแน่นอนนะในขณะเดียวกันทางด้านของ
่
ธงบีโล่งด้วยนะครับตอนนี้
ดูไว้เป็นโทนี่พยายามที่เก็บอยู่แต่ลีโอเอาไปก่อนแล้วก็คุณผู้ชมตอนนี้ครับเป็นสามต่อศูนย์ขึ้นมาได้พยายามจะฉีกแต้มอย่างต่อ
แม่
และโทนี่
เนื่องแต่ยังไงตรงนี้มีประเด็นได้ไหมยังได้อยู่เป็นสามต่อสิบสามมาพยายามจะตีสกอร์
โดนไม้โอ้โหแล้วตายอะ
อืมมาเชดุจริงๆนะครับ Redline เนี่ย
สูสีขึ้นมาตอนนี้ฮะดูไว้ฮะคุณผู้ชม
โอ้โฮ แล้วกลายเป็นโบอิ้งครับต่อยตัดอาหลง
วันนี้มาเชเขาฟอร์มมาจริงนะครับ
โชคดีแล้วที่เราไปเสมอเขามา
ล้มลงไปเลยครับแล้วตรงนี้ยังไงพยายามจะบวก บวกกันนัว ๆ อยู่แล้วลีโอตรงนี้ปากฉลามพยายาม
แม่งเล่นอย่างโหด
แต่มาเช
จะปาดต่อ
เลยเฮีย
เขาดุจริงครับอันนี้
แล้วบางเทนตรงนี้ปั๊มเพนขึ้นมา
เล่นอย่างโหดเลยสัตว์เลดไลน์
วิ่งวิ่งวิ่งวนๆ อยู่วิ่งวนอยู่แล้วถีบขึ้นมายังถีบไม่ได้
กูจะบ้า
และยังวิ่งวนอยู่ครับสำหรับทางบางเทนและลีโอเห็นแล้วว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนี้แล้วยังไงพยายามจะปาดอยู่สำหรับทางฝั่งปากฉลามโดนแทงมาโดยแวนโดนแทงมาโดยแวนปากฉลาม
ครับสองต่อสี่นะครับตรงนี้
หนึ่งหนึ่ง แต่มีเกียร์มาคอยตีให้อยู่
โอ้ย
และนัวกัน
โอ้โห
โอ้โห
จัดๆแล้วบางเทนแทงขึ้นมาเรียบร้อยฮะลีโอโดนเก็บไปและเกียร์ฟาดมาตรงนี้เหมือนจะยังไม่ได้ยังไงตรงนี้ตัดภาพมาเป็นเปรมชัยที่พยายามจะต่อยตัดอยู่เหมือนกันและปืนตัวของดิฟฮะโดนยิงล้มลงไปฮะ
โอ
โอ้นั้วนัวมาก
นัวจัดแต่เมื่อกี้ฮะจังหวะนัวๆครับต้าแอบเห็นว่าเบอร์เกอร์ได้ airdrop มาอีกแล้วคุณผู้
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
โอ้โฮ
ชมเลดไลน์วันนี้ airdrop แกยึดครับครึ่งหลังยึดจัดๆแล้วโทนี่พยายามจุ่มธงในการที่จะทำแต้มขึ้นมาเพื่อจะเอาสกอร์ให้มันสูสี
แลกแล้วอ่ะตอนนี้ต้องแลกแล้วอ่ะ
จริง
หน่อยแต่ตอนนี้นับถอยหลังเข้ามาสองหนึ่ง cooldown หมดแล้วเก็บเลยฮะ
นี่ถ้าไม่แรกนี่ไม่ทันแล้วนะครับเสียเวลาแม้แต่นิดเดียวนี่
ใช่แน
ทางด้านของโทนี่ฮะ
บ
ไม่ทันเลยนะนาบเนี่ยแล้วยังไงครับเก็บแล้วตอนนี้
จะทำได้ไหมในขณะเดียวกันเวลาตอนนี้บีบคั้นลงมาเหลือเพียงแค่สามนาทีสิบห้าวินาทีเท่านั้นเลยครับ
อื้อฮือต้องบอกว่าเวลานี่ค่อนข้างฉิวเฉียดเลยหรือเปล่าครับตรงนี้ครับเพราะว่าถ้าเก็บธงนี้ได้เนี่ยต้องเก็บทั้งธง A และธง B ต่อเพื่อที่จะแซงนำและต้องกันของตัวเองให้ได้ด้วยครับต้องบอกว่างานหยาบสำหรับดูไว้ครับถ้าแต่ถ้าทำได้นี่ต้องบอกว่าเป็นการ comeback ที่สุดยอดเลยครับ
สุดๆใช่สุดๆมากต้องกันให้ได้นะคุณผู้ชมถ้ากันไม่ได้นะแต้มฉีกอย่างแน่นอนเลยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่เห็นว่าเลดไลน์ขึ้นนำด้วยสกอร์สิบสามต่อหกเข้ามาแล้วทรัพยากรเลดไลน์ก็เยอะเข้าไปอีกเพราะว่า
โอ้โหสามแต้มไอ้เหี้ย
airdrop ช่วงท้ายก็ได้มีอีกแล้วแบบนี้จะทำอย่างไรก็ดูไว้
ผมจะได้ดูไฟท์ใหญ่อีกไฟท์หนึ่งนะครับตอนนี้
comeback ได้ไหม ต้องบอกว่า fight ตอนนี้เนี่ยต้องแข่งจัดๆเลยนะ
ใช่ครับนอกจากต้องแข่งแล้วเนี่ยต้องไปเก็บธงให้ไวทั้งธง
ปืนกระสุนหกสิบนัดนะ
A ธง B ด้วยครับโอ้โฮหยาบครับถ้าทางทฤษฎีเนี่ยทำได้ครับทางปฏิบัติต้องมารอดูเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ
อืม
เออแต้มตามทันอยู่ปะเขามีธงเอของฝั่งไอ้นี่อยู่ปะ
โอ้โฮ แล้วตัดมาตรงนี้ครับเปรมชัยต่อยตัดกันมาอยู่กับโบอิ้งแต่เหมือนมีจัมโบ้มาแล้ว
สองธงได้อยู่นะสองธงอะแต่ว่าต้องห้ามเกิน
ไม่พี่แต่ห้ามไอ้นี่เลยอะ
พยายามจะฟาดอยู่แต่ยังหลบมาได้อยู่แล้วยังไงต่อยตัดออกมาต่อยตัดออกมาแล้ว
ห้ามเกินสองนาทีปะ
แต่ถ้าเขาเก็บทันเก็บทันได้ได้เลยตอนนี้
เหวี่ยงเรียบร้อยเลยจัมโบ้ตรงนี้ครับฟาดเปรมชัยร่วงลงไปแล้วเกียร์มาเหมือนกันแล้วเหวี่ยงฟาดไปล้มเหมือนกันนะตรงนี้ต่อยตัดมา บี ทูเรียบร้อยโดนบุญเรืองต่อยตัดไปไม่ให้เก็บฮะและตรงนี้โจนาสลีเก็บธงแล้วแล้วโทนี่เก็บธงแล้วเหมือนกันโจนาสลีตรงนี้ทางเลด
อี
โอ
ไลน์ถ้าเก็บธง้ได้จบนะฮะแล้วยังไงมีแวนมาวิ่งตัดให้อยู่แต่มีตัวปืนมาเหมือนกันมีตัว
ตรงเอนะครับ ว่าไม่น่ามีปัญหา
ไม่ทันละ
ปืนมาเหมือนกันโดนปืน
นะนี้เรียบร้อย
ไม่ทันละ
ยิงอย่างนี้เรียบร้อย
ครับผม
เรียบร้
หรือเปล่าอย่างนี้
เรียบร้อย
อย
ปิดเกมฮะ
เรียบร้อยฮะโอ้โฮ
แต้มฉีกแบบนี้ฮะและโทนี่ไม่ได้ธงแบบนี้
โอ้ห้าคิวนะครับโจนัสลี มาเช
โอ้โฮ
การันตีได้เลยว่าในวันนี้ฮะไม่แบ่งแต้มนะเลดไลน์แกเอาคนเดียวคุณผู้ชม
โอ้
โอ้
โฮอย่างงี้ครับ Redline ครับจะขึ้นไปอยู่ในอันดับแปดครับมีลุ้นในการติดตารางขึ้นไปอีกแน่นอนครับสสำหรับ
ขึ้น top หก
ดูไว้ The Legends
โอ้โหแล้วลีโอ
ค่อนข้างลำบากอยู่พอสมควรแทงขึ้นมาแล้ว
ลี
แอนิเมชันอย่าง
ปาดเกียร์ไป
โอ
สวยเลยฮะ
เลยครับสำหรับลีโอตรงนี้ยังไงมาแทงต่อให้เพื่อนนะแล้วโดนลุมอยู่สำหรับบางเทน
ดูเป็นชื่อที่คุ้นเคยนะครับ ชื่ออะไรแบบนี้
อืม
หมุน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 หามุมอยู่หมุนหมุนหามุมอยู่เกียร์แทงขึ้นมาพยายาม
คนนี้เหรอฮะ
น่าจะคนนี้นะครับดูจากสีหัวแล้ว
จะถีบขึ้นมาแต่ไม่ได้ครับแล้วโดนแทงอยู่โดนแทงอยู่แทงอยู่แล้วปั๊มเพนหนีออกมาแล้ววนวนมันไม่ได้
โอ้โหแล้วหมุนอย่างงี้ฮะ
และแปดคิว
สักทีแล้วสไลด์หนีออกมาแล้วเห็นแล้วว่ามีปั๊มขึ้นมาตรงนี้พยายามจะถีบขึ้นมาอยู่เซขึ้นไปข้างบนครับมันไม่สามารถอนิเมะได้หมุน
อุ้ย
หมุนแทงขึ้นมาแล้วยังไงโดนปืนยิงตัดไปก่อน
โอ้ รับหนัก
โอ้
ใช่ฮะโอ้โหตอนนี้บอกเลยลำบากแล้วเป็นโจนัสลีไปบีบบันเทงมาได้นะคุณผู้ชมจะทำอย่างไรฮะต้องบอกว่า
โห
ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเวลามันไม่ทันแล้วคุณผู้ชมบีบมา
แม่ไม่ทันแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้
แล้วเขาเก็บ
เรื่อยๆแล้วโบอิง
และเอาธงดีอีกนะครับ
ธงอีกแล้วฮะ
ดูคุณผู้ชมแต้มนี้หยิบ
อันนี้
โอ้โฮ
มาจะทำให้แต้มมันเป็นยี่สิบเอ็ดต่อหกนั่นเองครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องบอกว่า
ก็เอาขาดเลยนะครับ แบบนี้
การันตีได้แล้วว่าทางด้านของเรดไลน์ในวันนี้ฮะคว้าสามแต้มกลับบ้านไปนั่นเองนะครับ
ยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยครับยี่สิบเอ็ดแต้ม
ใช่ครับ
เอากากินังตกไปอยู่ที่เท่าไหร่ละ
กลายเป็นดูไว้ The Legend ครับตรงนี้ที่เสียแต้ม
ตอนแรกไฟแรงจัด
อ้าวใช่แล้วครับเดี๋ยวผมดูแป๊บ
ไปก็ ต้องมารอดูเลยครับในศึกที่เหลือหลังจากนี้ดูไว้จะสามารถพลิกตัวเองกลับขึ้นมาเพื่อ
โอ้โหพรฮับไม่ไหวอะ damage มันเยอะเกินไปครับตรงนี้
ดีดตัวเองเข้าขึ้นไปสู่หัวตารางได้บ้างหรือเปล่าครับแล้วตรงนี้โดนสับมาโดยพรฮับโอ้โฮและเรียบร้อยครับ บี ทู เก็บพรฮับไปแล้วอีดี้โยคะไปเก็บบิลลี่มาเหมือนกันอาหลงพยายามจะวิ่งไปเก็บธงแต่ตรงนี้มันเยอะเยอะเยอะเหลือเกินโอ้โฮ
โอ้โหแล้วดู damage ที่เข้าไปกับหลงเนี่ยฮะ
ไม่
อาหลง
รุม
ไหว
ของเรานี่เอง
ทุกอาวุธเลยครับโอ้โฮ
ใช่ฮะนับถอยหลังครับแปดวินาทีครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยเรดไลน์ครับในจังหวะต่างๆนะต้องบอกว่าต้นเกมเนี่ย แกได้นะในจังหวะมาเชเต้ทั้งเบิ้ล damage ทั้งคีอะไรต่างๆเลยทำให้ fight แรกแกชนะไปนั่นเองแล้วในวันนี้เป็นเรดไลน์ในเกมที่สองที่เอามาได้เหมือนกันครับสาม เอ็ม วี พี สำหรับเกมนี้ครับเรดไลน์โจนัสลีครับเก้า
จบแล้วปะใช่ไหม
kill สอง death สองธงสาม item นั่นเองครับเรดไลน์ลีโอครับแปด
โอ้ยเก้าคิว
kill สาม death หนึ่งธงนั่นเองแล้วเป็นดูไวเกียร์เจ็ด
มาเชเก้าคิวนะครับ
kill สี่ death หนึ่ง item นั่นเองเลยครับ
โอ้โฮต้องบอกว่าวันนี้ครับจริงๆแล้วดูไว้ทำได้ดีแล้วครับในครึ่งแรกครับครึ่งหลังอาจจะพลาดเยอะกว่าครึ่งแรกไปหน่อยทำให้
โอ้โห เล่นดีกันจัดเลย
ดุจัดเลย
ทาง Redline ครับสามารถคว้าชัยไปได้และคว้าสามแต้มไปได้นั่นเองครับตรงนี้ครับ Top Frag ขึ้นมาเป็นทางเกียร์ครับที่เจ็ด kill ครับแวนหก kill นั่นเองครับสำหรับทางฝั่งดูไว้ครับในขณะที่ Redline ครับ
ตอนนี้
แม
โจนาสลีที่เก้า kill ลี
่
โอ้โหเสียงนี้ในที่สุดก็มาสักทีนะครับ
จบไปแล้วครับคุณตี เลดไลน์เอาชนะดูไว้ไปครับสองต่อศูนย์นะคว้าสามแต้มกลับ
ทำให้วันนี้ Redline คว้าสามแต้มไปครับและดีดตัวเอง
อ่า
บ้านนะวันนี้แม
ชั่วคราวต้อง
่
อ่า
มารอดูว่าในวันที่กากินังแดงจะสามารถ
โอ้โห
มันมาจริงๆนะฮะ
มาเชเต้เขาเล่นโคตรดี
พลิก
ผมบอกคุณแล้วครับว่ามาโก้ห้าสิบคิวมีให้เห็น
สำหรับวันนี้ครับ อืมมาแล้วครับสำหรับคู่ที่สองของวันนี้
ในไฟล์นี้
ฮะ
ใช่ฮะเดือดจัดๆคู่ที่สองคู่หนึ่งคู่สองวันนี้ผ่านมา
อ้าว อะ อ้าว คนละแมตช์เหรอ
คู่ฮะ
ไม่ใช่ครับอันนี้ดูไว้ครับอันนี้ดูไว้กับเลด
และคู่ที่สามครับ มีการ
อ๋อ
ไลน์ฮะ
แต่ระหว่าง
โทษทีครับผม
ไม่ใช่เดียกอสแต่เลดไลน์ครับ
ผู้ชม
เอาโทษทีครับมาผิดผิดทีมครับโทษทีโทษที
ก็เดี๋ยวสักครู่ฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมารับชมกันคู่ที่สามครับ
สวัสดีคุณแจ็ค
เอาละครับมาอยู่กับช่องคุณแจ็คกี้นะครับผมวันนี
อ่ะแล้วพี่ตีไม่
้
stream ไง
ไม่ stream แล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปนี่ละปรับเวลานอนละอืม
ไปนอนเหรอ นอนอะไรนอนกี่โมง
ปรับเวลานอน
ไม่ผมมาผมก็มาชั่วโมงเดียวเหมือนกันผมจะมาเล่น training เดิมพันตอนแรกอะ แต่เขาไม่ให้เดิมพันแล้วไง
เออ ใช่ <laughs> ไม่ให้น้ำมันแล้ว
<laughs>
เห็นเห็นอยู่